ปลานิลนะคะ น้ำหนัก สิบ กรัมต่อหนึ่งตัว เราปล่อยลงไปในสระเราจำนวน หนึ่งพัน ตัว เราจะใช้อาหารกี่กิโลกรัมต่อวันนะคะ คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ตัวข้างหน้านะคะก็คือว่าน้ำหนักของปลาที่เป็นกิโลกรัม ซึ่งของเราก็คือ สิบ กิโลกรัม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่ในช่องของเนอร์ วันนี้นะคะเนอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาคำนวณการให้อาหารปลาในแต่ละวันนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะว่า เอ๊ะ เราควรจะให้อาหารปลาวันหนึ่งนี่ควรจะเป็นแบบกี่กิโล หรือว่าขนาดตัวเท่านี้เราควรจะให้อาหารน้องๆเท่าไหร่นะคะ แต่ใครนะคะที่เข้ามาช่องของเนอเป็นครั้งแรกนะคะ เนอก็รบกวนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนอทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลอัตราการให้อาหารต่อวันนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมประมงค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าน้ำหนักของปลานิลนะคะ แต่ละขนาดจะให้อัตราการให้อาหารต่อเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวต่อวันจะไม่เท่ากันเนาะ นอกจากนี้การให้อาหารเป็นจำนวนครั้งต่อวัน ถ้าเป็นปลาเล็กนะคะ เราก็จะให้จำนวนที่ถี่นะคะ เพราะว่าระบบย่อยอาหารของปลานิลค่ะ ก็เขาจะทำงานได้ไม่ค่อยดีนะคะ ลำไส้เขาค่อนข้างยาว เขาจะย่อยได้ช้านะคะ เราก็เลยจะให้อาหารเป็นให้น้อยๆแต่ให้บ่อยครั้ง แต่ถ้าใครไม่สะดวกให้บ่อยๆ ก็คือว่าเราอาจจะให้เป็นวันหนึ่งครั้งสองครั้ง ส่วนที่เรากำลังจะสอนเพื่อนๆคำนวณก็คือจะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารกระสอบ นอกจากการให้อาหารเป็นกระสอบสำเร็จรูปแล้วนะคะ เราอาจจะทำอาหารขึ้นมาเอง หรือว่าสร้างอาหารธรรมชาติเพื่อประหยัดต้นทุนก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ เราจะมาที่โจทย์ของเรานะคะ ก็คือว่าเรามีลูกปลานิลนะคะ น้ำหนัก สิบ กรัมต่อหนึ่งตัว เราปล่อยลงไปในสระเราจำนวน หนึ่งพัน ตัว เราจะใช้อาหารกี่กิโลกรัมต่อวันนะคะ ซึ่งการหาน้ำหนักตัว ตอนนี้เราต้องการหาว่าไอ้น้องปลานิล หนึ่งพัน ตัวเนี่ยหนักเป็นกี่กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักแต่ละตัวของเขาตอนนี้อยู่ที่ตัวละ สิบ กรัม ซึ่งการคิดเป็นกรัมมันจะคิดยากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราขอคิดเป็นรวมไปเลยเป็นหนักกี่กิโลกรัม ซึ่ง อันนี้ก็คือสูตรของเราก็คือว่าน้ำหนักปลาแต่ละตัวคูณกับจำนวนปลาทั้งหมด ซึ่งน้ำหนักปลาแต่ละตัวก็คือว่าแต่ละตัวหนักอยู่ที่ สิบ กรัมค่ะ คูณกับจำนวนปลาทั้งหมด ซึ่งเราปล่อยลงไป หนึ่งพัน ตัวนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ทีนี้เราก็คูณกันออกมาจะเท่ากับ หนึ่ง หมื่น ร้อย พัน หมื่น จะเท่ากับหนึ่งหมื่นนะคะ ซึ่งหน่วยตอนนี้ก็คือว่าหน่วยเป็นกรัม ซึ่งตอนนี้น้ำหนักน้องปลาของเราเท่ากับ หนึ่งหมื่น กรัม แต่ตอนนี้เรายังไม่เป็นกิโล เราต้องการคิดให้เขาเป็นกิโลกรัมเนาะ ซึ่ง อันนี้เดี๋ยว อ่า เราต้องพูดอีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่า หนึ่ง กิโลกรัม จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เราจะคิดให้เป็น กิโลกรัมนะคะ เราก็จะเอา หนึ่งพัน นะคะ มาหาร หนึ่งหมื่น ให้หน่วยแปลงจากกรัมเป็นกิโลกรัมนะคะ เป็นกิโลกรัมเนาะ งงไหมเอ่ย <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าจะงงไม่งงนะคะ ก็คือว่าทีนี้เราก็เอามาหารเสร็จแล้วตัดศูนย์สามตัว ตัดศูนย์สามตัว ก็จะเท่ากับสิบ ทีนี้จากกรัมเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็จะได้เป็นสิบกิโลกรัม อ่า น้ำหนักปลา หนึ่งพัน ตัวหนักอยู่ที่ สิบ กิโลกรัมนะคะ ซึ่งเราก็จะอยากรู้ต่อไปว่าไอ้น้องปลา สิบ กิโลกรัมเนี่ยเขาจะกินอาหารกี่กิโลกรัมต่อวันเนาะเพื่อนๆ ต่อไปนี้นะคะเราก็ปลาน้ำหนัก สิบ กรัมนะคะ เขาจะกินอาหารอยู่ที่เป็นคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวต่อวันนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวต่อวันเนาะ บางคนอาจจะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าอย่างนี้เนาะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ซึ่งในการคิดนะคะ อ่า การคิดเปอร์เซ็นต์ค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้ หนึ่งร้อย เป็นตัวหาร แล้วก็ จะมีตัวข้างหน้า สองตัว แล้วก็ข้าง <laughs> จะมีตัวข้างหน้าหนึ่งตัวและตัวข้างหลังหนึ่งตัว อันนี้คือสูตรของการคิดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วทีนี้ อันนี้คือสูตรนะ เวลาเราคำนวณเปอร์เซ็นต์นะคะ มาทีนี้เราก็มาเข้า วิธีการของเรา แล้วก็เขียนไปหารหนึ่งร้อยก่อน เพราะว่าเราจะคิดเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เครื่องหมายคูณ ทีนี้เราจะเอาตรงตัวข้างหน้านะคะ ก็คือว่าน้ำหนักของปลาที่เป็นกิโลกรัม ซึ่งของเราก็คือ สิบ กิโลกรัม คูณอัตราการให้อาหารอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เอาห้าคูณเข้าไปค่ะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ซึ่งหน่วยตอนนี้ไอ้ตรงนี้เป็นกิโลกรัมใช่ไหม ซึ่งหน่วยตอนนี้ก็คือเป็นกิโลกรัม สรุปว่าน้องปลานะคะ น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม หนึ่งวันควรให้อาหารอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม หรือว่าเขาเรียกว่าครึ่งกิโลเนาะ ซึ่งเราจะให้อาหารอยู่ที่ประมาณวันหนึ่งสี่ครั้งนะคะ วันละสี่ครั้ง ก็แปลว่าในสี่ครั้งเนี่ย ให้เราแบ่งอาหารครึ่งกิโลเนี่ยค่ะ ออกให้เท่าๆกันเป็นก็คือให้สี่รอบนะคะ ก็คือว่าครึ่งกิโลนี้ให้ทั้งวันนะ แต่ว่าแบ่งออกเป็นสี่ครั้ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วในการคำนวณนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เนยทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ